สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ออกมาเบิ่งอ้อยครับไร่อ้อยที่ปลูกไว้ครับไร่อ้อยเนี่ยชื่อว่าไร่อ้อยศรีเวียงชัยครับที่บ้านเฮาล้อๆมาปลูกไว้ครับประมาณเจ็ดสิบไร่นี่แหละครับบ่หลายดอกครับเป็นอาชีพเสริมครับจากอาชีพหลักครับ ออกมาเบิ่งไร่อ้อยครับไร่ศรีเวียงชัย ไร่อ้อยปลูกอ้อยไว้ครับตัดแล้วครับนี่ปลูกไม้กำลัง ขึ้นครับแตกหน่อออกขึ้นมาแล้วครับ ไร่อ้อยศรีเวียงชัย ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ครับสำหรับสูบน้ำเขื่อนหดไร่อ้อย เป็นการใส่พลังงานสะอาดพลังงานจากแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำเขื่อนหดไร่อ้อยครับ โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับประหยัดพลังงานไปอีกแบบหนึ่งครับ รวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะพื้นที่ปลูกอ้อย หลายคักก็เลยต้องอาศัยสูบน้ำ จากหนองจากสระขึ้นมาไว้สำหรับ ให้น้ำอ้อย พอดีครับฝนตกมันก็ได้ชุ่มชื้นนิดนึงบ่ได้ให้น้ำอ้อยนะครับช่วงนี้ นี่ครับบริเวณนี้ครับอ้อยเพิ่งปลูกใหม่ครับ แตกหน่อขึ้นมาแล้วครับได้รับน้ำฝนชุ่มฉ่ำครับชุ่มชื่นครับฝนตกลงมาเมื่อคืน อ้อยที่ปลูกใหม่ครับเลยได้ จะเริ่มงอกงามขึ้นครับ เพิ่งปลูกครับหมองนี้ นี่ครับหนองน้ำที่สูบน้ำครับน้ำบาดาลครับเกิดมา จากกักเก็บไว้หมองนี้ละครับนี่โดยใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบขึ้นมา ไว้ครับกักเก็บกักเก็บไว้ในสระน้ำครับหมองนี้เพื่อจะสูบน้ำขึ้นไปหดอ้อยครับ อยากเห็นหยังก็ได้เห็นครับทุกคนครับ ส่วนน้ำหนองนี่สระนี่ครับแห้งแล้วครับ สูบเกินใส่อ้อยครับสีดอ้อย สูบใส่น้ำอ้อยครับมาได้น้ำแห้งครับว่าได้สูบน้ำขึ้นมากักเก็บไว้ แห้งครับหมองนี้มีจับปลา ก็มีครับอาหารตามธรรมชาติครับมีครับในหนองน้ำหนองนี้ จะจีมันก็หลายอยู่แล้วครับพอดีสูบเกินฉีดใส่อ้อย ที่ปลูกไม้นี่แหละครับน้ำก็เลยบกแห้งขอดไปครับ พื้นที่หลายเลยครับปลูกอ้อยครับประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ครับ ธรรมชาติสดชื่นครับ อยากเห็นหยังก็ได้เห็นครับทุกคนครับ ยาวๆนั้นกันครับบรรยากาศอากาศสดชื่นธรรมชาติ สดใสครับ กลางทุ่งกลางป่าครับอยู่ที่ไร่อ้อยศรีเวียงชัยครับวันนี้ไร่อ้อยที่มาปลูกไว้นี่แหละครับ บ้านเฮาเราๆมาปลูกอ้อยครับลงทุนปลูกอ้อยไว้ครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมครับจากอาชีพหลัก สดชื่นครับ